ก็สวัสดีครับ อันนี้ไอ้ลงช่อง YouTube สุขใสวาไรตี้นะเนี่ย อันนี้เดี๋ยววันนี้ก็มาเยือนนะครับ ก็ม่อนแจ่มนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านประธานบุญนะครับพาพบมาเจอทีมงานประธานสม แล้วก็ทีมงานท่านรองนายกนะครับ ท่านสทของแม่แรมนะครับ ตรงนี้เทศบาลตำบลนะพี่นะเทศบาลเทศบาลตำบลแม่แรมนะครับ ก็ได้ มีได้เจออะไรดีๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินวัฒนธรรมพื้นพื้นเมืองพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมอยากจะเล่าให้ฟังแต่ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายพี่อยากให้ท่านรองนายกนะครับเขาได้ได้เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็สิ่งแปลกนะครับ ก็ ต้องขออนุญาตนะครับท่านรองขออนุญาตผมอยากให้เขามาซูมดูผมท่านรองนะครับ นี่นี่คือท่านรองนายกนะครับ ดู ผมเขาไม่ตัดเลยนะครับ นี่คือผมที่เขาเป็นท้องถิ่นที่นี่ไม่ได้มีทั่วไปนะพี่นะ
ไม่มีครับไม่มี
อยากให้ท่านรองเขาแนะนำก่อนท่าน
กับ อะไรครับท่านรองสมใจ อ่าทรงผมของท่านรองสมใจนะครับ
อืม
อ่าทางการเขาเรียกทรงผมผีจ้อ
อืม
อ่าถูกเลือกโดยกระบวนการที่เหนือธรรมชาตินะครับ
อืม
ไม่ไม่คิดว่าใครที่อยากจะได้ก็ก็ก็ไม่ได้นะฮะ
ครับ
อืม
ไม่ใช่เดดร็อกที่เราถักกันแบบอ่าแถวชายทะเลอะไร
อื ม
ไม่ใช่
จ้ะ
พวกนั้นนะ
มือกลองที่ชลบุรีนะพี่นะอ๋อมือกลองเป็นแบบนี้เหมือนกันนะพี่นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแต่อันนี้ก็คือ ตัดไม่ได้นะครับตัดที่ป่วยเลยครับเขาก็จะต้องอ่าถูกเลือก
อืม
ครับ
ไปอย่างนี้จนกระทั่งถึงวันหนึ่งที่เขาไม่เลือกแล้วหรือถูกเลิกทรงผมเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม โอ้
ครับ
จ้ะ
อันนี้ก็คือที่ไปที่มาที่หน้าแดงนี่ไม่ได้ดื่มเยอะนะครับเขาเป็นคนหน้าแดงเหมือนกวนอู
มันไม่ ไม่ไม่ได้
ไม่
ครับ
ดื่ม
ไม่ได้เหมือนผมนะ
สำนักกวนอูครับปกติเขาก็หน้าแดงอยู่แล้วครับ
อืม
ยิ่งกินแล้วแดงดำเลยครับ ครับผม
โอเค
ก็ยินดีที่รู้จักแล้วครับต้อนรับสู่แม่แรมของเรานะครับแม่แรมตอนนี้พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะเลข
ครับ
เลขตัวเดียว
ตัวเดียวเออประมาณเลขเก้าเลขแปดนะครับ
อุ้ยหนาว อือ
อยากพี่ท่านรองแนะนำที่ท่องเที่ยวครับเผื่อเดี๋ยวผมไปลง YouTube นะครับเผื่อใครจะมาเที่ยว ม่อนแจ่มอยากมาเที่ยวเชียงใหม่อยากให้ท่านรองแนะนำพื้นที่ของท่านรองท่านผู้บริหารท้องถิ่นของแม่แรมตรงนี้ว่ามาเที่ยวตรงนี้แล้วมันมีอะไรน่าเที่ยวมีอะไรดีนะครับก็อยากให้เจ้าของพื้นที่นะครับเป็นคนแนะนำ
ครับก็ต้องขอแนะนำเลยนะครับว่าสิ่งที่ม่อนแจ่มมีในพื้นที่ของแม่แรมมีก็คือเรามีอากาศที่ดีนะครับรีบๆมาเที่ยวนะครับ
อืม
แม่แรมเราเปิดให้เที่ยวบนภูเขาประมาณสักสองเดือน
ครับ
อืม
อย่างที่ผมบอกหลังจากเดือนกุมภาไปแล้วเราจะเก็บภูเขาซ่อนในกระเป๋าหมดเลยนะครับ
<laughs> ตอน
เชียงใหม่ด้วยนะครับทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้กี่องศาคะ
ตอนนี้ที่เมื่อกี้ดูเนี่ยประมาณสิบเจ็ดฮะ
โอ้ย
สิบเจ็ด สิบแปดองศานะครับ ก็พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะเลขตัวเดียวนะครับแล้วก็วันนี้รู้สึกเมื่อวานผมก็มาวันนี้จะเย็นกว่าเมื่อวาน
อืม
นะครับก็ตอนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดเขาดาวเนี่ยก็น่าจะเย็นต่อเนื่องครับนะครับก็ดูจากสภาพอากาศก็ดูพยากรณ์ด้วย
อืม
นะครับก็ ขึ้นม่อนแจ่มนะครับก็ต้องฝากอยู่อย่างหนึ่งคือทางแคบ
อืม
นะครับขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับก็อย่าข้ามเส้นเหลืองกันนะครับ
อืม
บางทีขับรถขึ้นมาบนพื้นที่แคบๆก็หลายคนหลายคัน
อืม
ข้ามเส้นเหลืองกันระหว่างโค้งครับ ตรงนั้นอันตรายนะครับ เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่หลายเรื่องนะครับ การพัฒนาเราก็ทำเต็มที่แต่
อืม
มันก็มีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยว่าเวลาขับรถขึ้นม่อนแจ่มก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มาช่วยกันเที่ยวนะครับม่อนแจ่มนะครับ
โอเค
มีสวนผึ้งสวนอย่างหรือเปล่า
นอก
ครับก็อยากอยากให้ท่านประธานท่านประธานท่านประธานสมสักนิดนึงครับท่านประธานสม
ไม่พอ
ครับสวัสดีครับผม อินสมนะครับ ปัญญารัตนดรงค์นะครับประธานสภาเทศบาลตำบลแม่แรมนะครับ ก็ ที่เที่ยวของตำบลแม่แรมนะครับเที่ยวทั้งวันก็ไม่หมดนะครับมีเยอะนะครับ ท่านคงจะเห็นที่ป้ายขึ้นมานะครับมีร้อยกว่าม่อนนะครับร้อยกว่าม่อน
อืม
ที่นี่นะครับคืออย่างท่านรองว่านะอากาศเย็น นะครับที่อื่นอาจจะไม่มีเหมือนเหมือนเรานะครับอากาศเย็น แล้วก็ยังยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับยัง ถือประเพณีนะครับ